ฮะ
จ้ะเออ
โอ้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ เอ่อน้องชื่อหยิ่นครับ
เนาะ ครับเจ้า น้องซื้อหยิ่นครับ
ไม่รู้
สำเนียงได้อยู่หมาทุกคน
ผมฟังได้อย่างเดียวฮะ
อ่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเป็นลูกเขยของภาคเหนือได้ไหม ได้ได้ไหมได้เนาะทุกคนดูอบอุ่นเขาดูต้อนรับเธอจ้าเนอะเนอะเนอะเรียกว่าแบบน่ารักขนาดน่ารักขนาดน่ารักหล่อ
ผมรักซูลูด้วยละความละมุนเหมือนกันครับผมอ่า
อ่า ละมุนไหมละมุนไหมคะละมุนไหมละมุนไหมไม่เลย
แล้วแล้ว ละมุนได้ผมวันหนึ่งอะผู้บริหารนั่งอยู่แถวหน้า
<laughs> ไม่แต่ว่าเรารู้สึกว่าหยิ่นอ่ะเป็นคนที่เลี้ยงแล้วแบบดูใกล้ชิดกับซูลูมาก
อ๋อ
คือแทบจะแบบเอาขาไก่กันได้ อย่างนั้นเลย
ก็มีบ้างครับใช่เรื่อยๆเขาก็จะมีอัตโนมัติเหมือนกัน
เออ อ่า อืม
อาซาจะอัตโนมัติดมแล้วไถใช่ไหมฮะ
อ่า
ซูลูจะเข้ามาไถแล้วงับ ผมผมเอื้อมมือไปจับปุ๊บนะ
อ่า
ปกติตัวอื่นก็จะอาจจะเคิมเคิมอันนี้มาแล้วฮะอันนี้สมมติเป็นปากเขาเขาจะ
อ่า นี่ไง ก็คือจบด้วยการทำลายกัน
เขาอาจจะอยากได้กลิ่นผมหรือเปล่าครับหรืออยากได้เนื้อผมก็ไม่รู้นะ
อ๋อ หรือเขาอยากเขาหิวหรือเปล่าเพราะว่าเราแบบไม่เทเฟริน่าคานิโน่ให้เขากินหรือเปล่า
โอเค โอ้เททั้งสามมื้อครับผม
ทั้งสามมื้อ
ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่ก็หิวตลอดเวลาเหมือนกัน
อยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเราถามดีกว่าวิธีการ
ก็จะเป็นพวกพลังล้น
อ่า
อ่ะเราก็จะต้องทำให้เขาพลังหมดก่อนโดยการแบบ จริงๆเราต้องเคลี้ยงอะไรให้เขาวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยครับอ่ะอย่างสามทีแรกเลยยัง
อ่าอ่า
happy อยู่
อืม
ทีที่ห้าเริ่มเมื่อยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นยืนขึ้นมาแทนแล้วทำเป็นจะวิ่งไล่เขาเขาจะวิ่งหนีเราเราทำแค่นี้แบบ
เออ เออ เออ
เออแล้วเขาก็จะวิ่งทั่วบ้านแล้ว
เขาจะวิ่งทั่วบ้านเลย
เมื่อ แล้วพอเขาหันมาเห็นว่าเอ้าไม่มีใครตามเขาก็จะเดินกลับมามองแล้วผมก็ต้องทำใหม่แล้วเขาก็วิ่งรอบบ้านใหม่
หรอ
ประมาณประมาณสักห้ารอบเขาก็จะ
เขาก็จะเหนื่อย
ผมเหนื่อยฮะ
<laughs> สุดท้ายพ่อเขาเหนื่อยแทนนะคะเออ
โอเคแล้วพอถึงเวลาแบบทานข้าวก็ต้องให้ทานเฟริน่าคานิโน่อยู่แล้วครับ
อ่าอย่างที่คุณบอกว่าการทานเฟริน่าคานิโนเนี่ยก็คือเป็นการที่พวกคุณดูแลเขาอยู่อย่างนี้เนาะแต่
ครับผม ก็พาไปเอง
<laughs> คุณไปท่านี้เลยเหรอเออ
หิ้ว หิ้วไปใช่ก็อ่ะก็มีดูแลบ้างครับผมประมาณนี้แล้วก็
อ่า ใช่ไหม
อ่ะถ้าเกิดไปอย่างข้างนอกไปง่ายๆก็จะฉีกบีบไปกินครับง่ายดี
อื
อ่า
มก็พกพาไปได้แบบสะดวกเพราะว่านอกจากมีแบบเป็น
ใช่ครับผม คือรู้ไหมว่าพอผมฟังพี่กัฟตอบเนี่ย
เออ
คนละแขนงกับผมทั้งหมดเลย
ยังไง
ตั้งแต่เมื่อกี้บอกว่าตอนเรียกอาซาอาซาอาซาแล้วผมตัดภาพให้ตัวเองเรียกอะ
เออ
รู้รู้ รู้
เห็นไหมเห็นไหมสายดราม่า action
Energy น้องเขาเยอะไง ผมก็เลยยืนยืนยิ้มกับตัวเอง
เออ
แล้วพอมาที่คอนเทนต์หาแฟนผมก็
อ่ะ
มีบอกบอกพี่เขาแล้วแบบว่า ผมสามารถให้ซูลูมีได้หรือยังอะไรเงี้ยก็ทีมงานเบรกไปหมดเลยรวมถึงครอบครัวด้วยแบบไม่ต้องรีบยังอายุไม่ถึงปีเลยไม่ต้องอะไรเงี้ยจริงๆอายุเขาต้องแบบสองสามปีถึงจะได้อะไรเงี้ยผมก็เลย
อืมอืมอืม
ไอ้ไม่เป็นไรนะไอ้ลูกชายเดี๋ยวก็
เออรอก่อน
อดทนอดทน
อดทนก่อนแป๊บนึง
ผมก็เลยให้แฟนที่เป็นตุ๊กตาไปแทนนะ แต่เขา
ไม่อยากถามเลยว่าซูรูทำท่าไหน
แต่เขาดูจะไม่ชอบแฟนคนนี้ฮะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วคนหนึ่งขาดเดินที่เรียบร้อยแล้วใช่
เกิดการกัดกันเกิดขึ้น
เกิดกันกัดนะ
คุณแล้วก็เคลี้ยงน้องออกไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอย่างที่เมื่อกี้เราทั้งสามคนพูดไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
ใช่ไหมครับหยิ่น
จริงครับที่พูดมามีเหตุผลนะครับจริงจริงอ่ะคืออย่างซิงเกิลโปรตีนอ่ะเดี๋ยวผมขอแนะนำนิดนึงนะครับตัว
เฮ้ย ยังไง
ได้
วัตถุดิบหลักที่เขาใช้นะครับก็จะมีตัวที่เป็นเนื้อมีปลาแล้วก็มีไก่นะครับผมมาที่ปลาก่อนปลาก็จะเป็นปลาที่จับจากธรรมธรรมชาติเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยทำท่า
ใช่แทง ใช่ครับย้อนกลับไปแทงจมูก
หรือว่าเราหรือว่าเรามาจับปลากันเอาวิธีการจับคุณอยากให้เราจับแบบไหนหว่านแห ตกเบ็ดหรือว่าใช้ชัดอันเนี้ยครอบอ่ะ
อ๋อ ผมเอาตะเกียบจับนะเฮ้ย
ทำไมคุณเก่งจังเลย ทำไมคุณเก่งจังเลยคุณหยิ่น
เนี่ยแล้วก็ที่ผมคิดมาหายไปจากหัวผมแล้ว
เออเออเออ
อ่ะยังไม่หายอ่ะถัดไปที่ปลาจากธรรมชาตินะครับผมแล้วก็จะเป็นไก่ไก่เขาจะเรียกว่า
อ่ะ จ้า
no antibiotic ever นะครับหมายความว่าตัวไซโคคนเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่ไข่จนเป็นไก่เนี่ยเขาจะไม่ฉีดยาปฏิชีวนะเลยนะครับจะไม่ไม่ได้รับยาปฏิชีวนะเลยส่วนเนื้อเนี่ยครับก็จะเป็นวัวที่ทานแต่หญ้าธรรมชาตินะครับผม
อืมเฮ้ย อืม เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่พอนะฮะทางแบรนด์เนี่ยยังมีวิปนะครับผมวิปที่เป็นอาหารซองนะฮะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปเราไปต่างจังหวัดหรือว่าเราไปพกไปทำงานอาจจะยุ่งยากนะฮะเราฉีกซองปุ๊บเทง่ายๆเลยครับผมอ่ะก็จบง่ายเหมาะกับการ
มันมีอะไรอีกพ่อ อ่า อุ้ยตายละ คุณข้อมูลเยอะมาก
เหมาะกับการเลี้ยงดูและที่สำคัญอยากจะย้ำเลยนะฮะ
ยังไง
โอ้โหตัวเฟลิน่าคานิโน่เนี่ยเขาไม่ใส่เกลือนะครับแล้วไม่ใส่สารกันเสียแม้แต่นิดเดียวเลยครับผมเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายของทั้งหมาและแมวคุณจะแข็งแรงแน่นอนเหมือนอาซาและซูลูนะครับ
จ้า อ่า อ่าอุ้ยตายแล้วพฤศจิกายนจ้า
ปีกับเก้าเดือน
ปีกับเก้าเดือนใกล้ใกล้ใกล้เคียงถูกต้องส่วนซูลูอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรนะฮะ
ซูลูอายุเท่าไหร่
ซูลูโอ้ยโตแล้ว
เธอเอาไงดีอ่ะฉัน
หนุ่มเป็นหนุ่ม
โตแล้ว
ว่าพ่อจำความเจ้าพ่อจำอายุลูกไม่ได้อ่ะ
เริ่มเป็น จำได้จำได้โอ้โหนี่ก็นี่เดือนสิบแล้วดิสิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่ไหม
ได้ เอ็ดเอ็ดเอ็ดจ้าจ้าสิบเอ็ดจ้าพ่อ
โอ้ แปดเก้าเดือนแล้วประมาณนั้นนะ
แปดเก้าเดือนอ๋อ
แปดเก้าเดือนโตโตแล้วครับใช่
ยังไม่ถึงขวบเนาะ
ยังโอ้ยังไม่ถึงขวบใช่ไหมฮะใช่
เออ อ่ะถามแฟนคลับด้วยว่าลูกเขาอยู่เท่าไหร่นะคะเออน่ารักเอางี้ดีกว่า
มือนี่คืออะไร
จำจำวันเกิดลูกได้ไหม
โอ้โหแม่น
คุณหยิ่นก่อนเลย
โอ้
มา
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเป็นน้องอาซาแบบติดติดกันเลยติดเลย
ยังไง
ติดติดกันมาเลยเกิดเดือนกุมภาครับวันที่สิบวันที่สิบแปดเฮ้ย
เออ ยัง ชัวร์เปล่า
ชัวร์
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับผม
ชัวร์ฮะ
ชัวร์ฮะ
ถูกไหมทุกคนเกิดวันที่สิบแปดถูกไหมฮะ
นี่เห็นไหม
ถูกเออ เมื่อกี้ บอกว่าใกล้ๆอาซาอาซาเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ของอาซาเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ
สสซูลูเหรอฮะ
เสียงซูลูเห่าหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่น่าใช่นะเสียงใหญ่ไป
สามละสามละ
เดือนนี้ด้วยครับผมแล้วก็
ใช่
มีงานคอนเสิร์ตครับผมแฟนเออคอนเสิร์ต Spectrum of Gulf ครับผมในวันที่สามธันวานั่นเองครับผมก็ฝากด้วย
มีบัตรยัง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 มีแล้วมีแล้วอุ้ยตายแล้วนะฝากไว้ด้วยสามสามงานของเขาเลยนะต่อไปคุณหยิ่นจ๋ามีผลงานอะไรติดตามบ้างคะ
อ่าครับผมโอ้โหมีฮะมีมี
มีมี
มี
ฝากเพลงก่อนไหมล่ะฝากเพลงก่อนไหมล่ะเออ
มี เอาฝากฝากเพลงครับผมเลท่อฮะตอนแรกอยากจะมาร้องที่นี่ฮะแต่ว่ากลัวกลัวชาวเชียงใหม่ไม่ get ฮะ
อ่า
อ่าก็เลยฉลาดด้วยกันนะครับอ่าก็ฝากไปฟังได้นะครับแล้วก็มีแฟนมีตคู่ครับผมวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับ ฝากไปด้วยฮะ ครับผมแล้วก็ขอฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับผมฝากไปด้วยครับ
อ่านะคะฝากรักแล้วก็เอ็นดูสองหนุ่ม